สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ตอนนี้นะครับมาเจอกับช่อง APICHAT CHANNEL อีกแล้วนะครับ นั่นแหละนะครับ ทุกคนก็เราวันนี้เราจะมาขุดจิ้งหรีดกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีไหมนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในสวนข้าวโพดนะครับ นั่นแหละนะครับ ทุกคนก็วันนี้เราจะมาขุดจิ้งหรีดกันนะครับ คือแบบไม่รู้ว่ามันจะมีไหมครับ ก็เราก็ไม่ได้มาขุดประมาณนานแล้วครับ เราไม่ได้มาขุดนานแล้วนะครับ ก็วันนี้เราคิดว่าเราจะมาขุดจิ้งหรีดนะครับ นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขุดกันเลยนะครับ ทุกคนว่ามันจะมีไหมนะครับ มาขุดจิ้งหรีดกันนะครับ ว่าหรือว่าวันนี้จะได้หรือไม่ได้เราก็จะไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นั่นแหละนะครับ ทุกคนไปขุดกันเลย เจอรูนี้แล้วนะครับ รูนี้เราก็ขุดแล้วนะ ขุดแล้วนะครับ ทุกคนโอ้เดี๋ยวเราให้ดูกันครับ เราขุดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าใกล้เจอยังนะเจอยังนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาขุดต่อกันเลยนะครับ เราจะมาขุดกันเลยนะครับ ทุกคนโอ้ทุกคนเจอแล้วนะครับ เจอแล้วนะครับ โอ้ไม่รู้ว่าจิ้งหรีดอะไรนะครับ มันตัวเล็กมากนะครับ โอ้มันมีสองตัวนะครับ ทุกคนโอ้รุ่นนี้ชุดดีมากนะมันมีสองตัวนะครับดูตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับทุกคนโอ้ตัวนี้ไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมนะครับนี่โอ้โหได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวผู้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวเมียนะครับ คือแบบเราโชคดีมากนะครับ ทุกคนดูครับ นี่นะครับ สองตัวนะครับวันนี้ตอนนี้นะครับ รูแรกนะครับ รูแรกได้สองตัวนะครับ แล้วก็เราจะไปขุดกันต่อเลยนะครับ ว่าเราจะมาดูว่าวันนี้เราจะได้กี่ตัวนะครับ นั่นแหละนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหารูอื่นต่อกันเลยนะครับ ไปกันเลย ขึ้นเขากันเลยนะครับ เราจะวนเวียนสวนข้าวโพดนี่แหละนะครับ ว่ามันจะได้กี่ตัวนะครับวันนี้ หรือว่ามันจะมีไหมนะครับ ไปรับชมรูที่สองกันเลยนะครับทุกคน ไปกันเลย รูที่สองครับ ดูครับ รูที่สองไม่รู้ว่าเราจะขุดได้ไหมนะครับ รูที่สองนะ ดูครับทุกคน รูที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขุดกันเลยนะครับ มาขุดกันเลยนะครับ รูที่สองนะครับ นี่นะทุกคน รูที่สองขุดยังไม่เจอนะครับ มา ลืมมานะครับ ขุดยังไม่เจอนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาขุดกันเลยนะครับ ขุดต่อกันเลยนะครับ โอ้โห เนี่ย คือแบบมันลื่นมากนะครับ เนี่ย เจอแล้วนะครับ ดูครับ โอ้โห ดู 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 รูที่สองนะครับ รูนี้มีแค่ตัวเดียวนะครับ ได้ รูที่สองได้อีกแล้วนะครับ มีแค่ตัวเดียวนะครับ รูที่สองนะครับ แล้วก็เราจะไปหารูอื่นๆต่อกันเลยนะครับ ว่ามันจะได้ไหมครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกจิ้งหรีดอะไรนะครับ คือแบบมันเล็กมากนะครับ แล้วก็รูนี้คือแบบมันลื่นมากนะครับ โอ้ กว่าจะได้แต่ละตัวมันยากมากนะครับ โอ้ ดูบรรยากาศวันนี้ร้อนก็ร้อน ดูครับ นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเลยนะครับ รูที่สามนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าเราจะไหวกี่รูนะครับ เราจะได้กี่ตัวด้วยนะครับ คือแบบ โอ้ กว่าจะได้แต่ละรูนี้ โอ้ มันยากมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยนะครับ ไปชมกันต่อกันเลยนะครับทุกคน รูที่สามนะครับ ไปกันเลยนะครับทุกคน Let's go.
ทุกคนก็วันนี้นะครับ เราได้จิ้งหรีดประมาณ 10 กว่าตัวนะครับ ดูครับ นี่ครับ ดูครับ ประมาณ 10 กว่าตัวนะครับ ก็คือแบบทุกคน มันมีสองสายพันธุ์นะครับ ดูครับ สายพันธุ์นี้ก็จะใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ไอ้สายพันธุ์นี้เนี่ยจะเล็กหน่อยนะครับ นี่คือตัวผู้นะครับ นั่นแหละนะครับทุกคน ทุกคนหรือคนไหนถ้าอยากดูคลิปอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ คือแบบโอ้ กว่าจะได้แต่ละตัวนี่คือแบบหายากมากนะครับ ได้แค่นี้นะครับ ประมาณ 10 กว่าตัวนะครับ ประมาณ 11 นะครับทุกคน หรือว่า 4 นะครับ ดู นั่นแหละนะครับทุกคน ทุกคนหรือคนไหนถ้าอยากดูคลิปอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ คือแบบโอ้ กว่าจะได้แต่ละตัวนี่คือแบบหายากมากนะครับ นั่นแหละนะครับทุกคน ถ้าทุกคนหรือคนไหนถ้าชอบดูคลิปอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้หาให้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง APICHAT CHANNEL ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ